สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูอัปเดตความคืบหน้าของสถานีรถไฟความเร็วสูงทั้งสามสถานีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ปากช่องกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณที่จะเดินทางไปที่ซับม่วงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็เขาทำการเจาะทะลุกำแพงแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันจะมีกำแพงแล้วก็ต้นจามจุรีแถวๆเนี่ยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทางผู้รับเหมาเองก็ทำการเปิดพื้นที่ตรงบริเวณนี้แล้วครับ จะเห็นว่าเส้นทางตอนนี้ก็ ทะลุกันเรียบร้อยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็ในอนาคตนะครับ เส้นทางก็จะได้เชื่อมหากันสักทีนะครับ หลังจากที่แต่ก่อนก็ยังไม่ได้มีการลงพื้นที่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ภายในอาคารผู้โดยสารนะครับ สถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับ ความคืบหน้าณช่วงเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ทยอย หล่อเสาของตัวอาคารขึ้นแล้วนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังหล่อเสาทยอยเพิ่มความสูงแล้วครับเห็นไหมครับ จากแต่ก่อนที่มาก็มีเฉพาะเป็น footing เฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มขนาดความสูงของเสาขึ้นมาแล้วครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่นะครับ ก็จะเริ่มต้นพาทุกท่านขี่มาตั้งแต่ตรงบริเวณใต้สะพานถนนนะครับ หมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับ ยาวไปจนถึง จุดที่เป็นต้นจามจุรีเมื่อกี้ครับ ที่เป็นจุดที่เขากำลังเปิดพื้นที่เพื่อไปเชื่อมต่อกับ เส้นทางที่มาจากทางซับม่วงพอดีเลยครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านดูแบบจุใจกันไปเลยนะครับ ประมาณเจ็ดนาทีด้วยกันนะครับ คือแนวเส้นทางนะครับ ช่วงเลยจากสถานีซับม่วงมานะครับ เส้นทางก็ยังจะขนานกันอยู่นะครับ แต่ว่าจะเริ่มมาไม่ขนานกันตรงเส้นที่ผมแยกเส้นให้ดูครับ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองนะครับ โดยเส้นสีเหลืองก็จะเป็นแนวความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ เส้นสีน้ำเงินก็จะเป็นแนวรถไฟทางไกลนะครับ ก็ไม่ขนานกันประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะกลับมาขนานกันอีกทีตรงบริเวณที่ผ่านสะพานถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกเริ่มต้นเดินทางนะครับ จากใต้สะพานถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับ จุดที่เส้นทางเริ่มไม่ขนานกันนะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงตรงบริเวณต้นจามจุรีนะครับ ที่ ขึ้นต้นหัวคลิปให้ดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในขณะที่เดินทางตรงนี้ก็คือมันจะผ่านแนวของสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องด้วยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มออกเดินทางกันได้เลยครับทุกท่าน ตรงบริเวณ ช่วงที่ออกเดินทางเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่างาน footing ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวครับทุกท่าน ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ โดยปกตินะครับ เสาตอหม้อที่เป็นรูปทรงปกตินะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการหล่อเสา เพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เท่าที่สังเกตดูก็คือผู้รับเหมาก็กำลังทยอยหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ช่วงที่ใกล้จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีความเร็วสูงปากช่องก็จะเริ่มมีการ ใส่บล็อกแบบแล้วก็กำลังดำเนินการหล่อเพิ่มขนาดความสูงอยู่ครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึง บริเวณสถานีความเร็วสูงปากช่องแล้วครับเห็นไหมครับตรงบริเวณนี้ก็จะมีการเริ่มเอานั่งร้านมาวางใส่แล้วครับทุกท่าน ก็น่าจะทยอยดำเนินการไปเรื่อยๆแหละครับทุกท่านเนี่ยครับก็ งาน footing แถวนี้ก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเหลือแค่หล่อเสาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมว่าที่เป็นเสาต่อหม้อแยกออกมาเป็นสองเสาตรงนี้ก็น่าจะเป็นเสาต่อหม้อสำหรับ ใส่รางเดี่ยวนะครับทุกท่านเข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดที่จะแบ่งเป็นรางหลีกแล้วก็ รางปกตินะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มเดินทางเข้าที่ ตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องแล้วครับทุกท่านเสาต่อหม้อก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นรูปทรงรูปยูคว่ำครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับตอนนี้ก็ บางส่วนก็กำลังทยอยทำ footing นะครับแล้วก็บางส่วนก็ใส่โครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คงนำซีเมนต์มาเท นะครับก็จะได้เป็นฐาน footing ต่อไปนะครับในอนาคตนะครับทุกท่านก็เนี่ยครับก็ความคืบหน้า ช่วงเดินทางเข้าสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าที่ ตัวอาคารผู้โดยสารแล้วครับทุกท่านซึ่งจะอยู่ข้างหน้าของเราหลังจากนี้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพความคืบหน้านะครับของตัวอาคารผู้โดยสารนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า ทางผู้รับเหมาเองนะครับก็กำลังทยอยหล่อ ตัว เสาอยู่นะครับให้ได้ขนาดความสูงตามที่ต้องการนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็งาน footing บริเวณตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับงานฐานรากเนาะ ก็เหลือแค่งานหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวครับหลังจากนี้นะครับถ้าหล่อเสาได้ความสูงแล้วหลังจากนี้ก็จะทำเป็นคานของแต่ละชั้นนะครับผมเข้าใจว่า น่าจะประมาณอย่างนั้นคงคล้ายๆกับสถานีความเร็วสูงสระบุรีนั่นแหละครับหมายถึงว่าในรูปแบบเชิงโครงสร้างนะครับแต่ว่าสถาปัตยกรรมก็น่าจะต่างกันอยู่นะครับ เนี่ยครับเสาต่อหม้อที่ผมพูดถึงนะครับที่มันจะเป็น แบ่งเสาออกมานะครับเห็นไหมครับก็ถ้าเป็นเสาเล็กๆก็จะเป็น เสาสำหรับรางหลีกนะครับส่วนตัวที่เป็นเสาใหญ่ตรงกลางก็จะเป็น รางหลักนะครับซึ่งก็จะเป็นรางคู่นะครับแบบไปกลับนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็คือ เหมือนเสาเล็กก็อารมณ์เหมือนว่าน่าจะเป็นรางสำหรับประมาณว่ารถไฟวิ่งเข้ามารอรับผู้โดยสารอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับพอมาถึงจุดนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเสาตอม่อที่เป็นรูปยูคว่ำนะครับในฝั่งที่จะเดินทางไปที่ซับม่วงเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามีความคืบหน้าขึ้นหลายเสาแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นมาทั้งหมดสี่เสาแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับเสาที่ห้าก็ กำลังจะหล่อนะครับบล็อกที่สองขึ้นมาอีกนะครับเห็นผู้รับเหมาเคยเล่าผมฟังนะครับว่าเสาตอม่อเสาใหญ่ๆแบบนี้นะครับใช้เวลาในการหล่อนะครับเสาเดียวนี่ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับทุกท่านใช้เวลานานมากนะครับเพราะว่ามันใหญ่นะครับ เนี่ยครับตรงจุดพวกนี้ก็เริ่มใส่นั่งร้านแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มนำนั่งร้านมาวางใส่หลายตัวแล้วครับทุกท่าน ในอนาคตก็น่าจะทยอยหล่อเพิ่มขนาดความสูงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับสถานีความเร็วสูงปากช่องตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็คือตอนนี้ถ้าในสามสถานีผมว่าก็ให้สระบุรีเป็นที่หนึ่งนะครับในด้าน ความคืบหน้านะครับแล้วก็ปากช่องก็ตอนนี้ก็มาที่สองนะครับส่วนตอนนี้ ของนครราชสีมาตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะครับมีแค่การเคลียร์พื้นที่ออกแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับทุกท่านเฉพาะหรือรางรถไฟเก่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่างานรื้อถอนตัวอาคาร ก็คือตอนนี้ยังนะครับแต่ว่ามีการกั้นพื้นที่ไว้แล้วครับสำหรับตัวสถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับ เนี่ยครับตรงจุดบริเวณข้างหน้านะครับคือแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่จะออกไปเชื่อมต่อกับตรงบริเวณที่เขาสร้างมารอนะครับจากตัวสถานีซับม่วงนะครับทุกท่านซึ่งแต่ก่อนตอน ที่มาดูช่วงเดือนตุลาคมนะครับตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณนี้ออกนะครับแต่ก่อนก็คือยังมีกำแพงมีอะไรพวกนี้อยู่นะครับมันมีกำแพงแล้วก็มีต้นไม้ต้นจามจุรีอยู่แถวนี้นะครับคือมารอบเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็คือ เคลียร์ออกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็กำลังมาดำเนินการงานเสาเข็มอยู่ครับก็คาดว่าปีหน้าก็คงจะ ดำเนินการเสร็จแล้วก็น่าจะมีเสาตอม่อขึ้นมานะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะออกจากตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับในอนาคตก็น่าจะ มีการทำเป็นเส้นทางเพื่อเดินทางตรงเข้ามาที่สถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ก็ตรงนี้เลยแหละครับที่ในอนาคตก็น่าจะ ปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นทางเข้ามาในตัวสถานี รถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับทุกท่านเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูหน้าบริเวณถนนสองสองสี่เจ็ดนะครับซึ่งจะเป็น จุดที่จะใช้สำหรับเดินทางมาที่สถานีความเร็วสูงปากช่องในอนาคตนะครับทุกท่านซึ่งตอนนี้ก็ สถานะบริเวณนี้ก็ยังเป็นทางสี่เลนอยู่นะครับทุกท่านก็ถือว่า มีความเจริญอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในอนาคตผมว่าเขาก็น่าจะมีการขยายทางขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปจันทึกนะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าไปที่ตัวปากช่องนะครับสำหรับจุดนี้นะรู้สึกว่าทางเส้นนี้ก็จะสามารถไปที่ด่านขุนทดแล้วก็ลพบุรีได้นะครับสำหรับถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราออกมาจากปากช่องนะครับมาที่นครราชสีมาบ้างนะครับทุกท่านตอนนี้มาดูความคืบหน้าบริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมากันนะครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ สำหรับขบวนที่จอดอยู่ตรงนี้ก็เป็นขบวนที่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับรถที่จะเดินทางไปที่อุดรธานีนะครับออกเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะเตรียมกำลังรอออกนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูตรงบริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมากันนะครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ตรงบริเวณแนวเขตตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตที่ว่าเขารื้อรางรถไฟเก่าออกนะครับทุกท่านตอนนี้ก็คือมีแค่การรื้อรางรถไฟเก่าออกนะครับยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับทุกท่าน ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็มีสภาพเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับมีแค่รางเก่าที่โดนรื้อออกเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอาคารผู้โดยสารนะครับสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับสถานะตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้มีการรื้อถอนเลยครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับในอนาคตก็จะถูกก่อสร้างเป็นสถานี ความเร็วสูงนครราชสีมานะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวอาคารผู้โดยสารนะครับน่าจะอยู่ตรงบริเวณสถานีเดิมนี่แหละครับ จุดนี้ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับหน้าถนนมุขมนตรีนะครับตอนนี้ก็คือทางผู้เช่าก็ออกหมดทุกคนแล้วครับทุกท่านตอนนี้สถานะก็คือ กั้นเขตไว้แล้วครับเดี๋ยวรอในขั้นตอนการรื้อถอนอยู่นะครับตอนนี้ก็สภาพก็จะมีให้ทุกท่านเห็นประมาณนี้นะครับ ตรงบริเวณตรงจุดนี้นะครับในอนาคตนะครับก็น่าจะสร้างเป็นลานจอดรถนะครับสำหรับ ตรงบริเวณอาคารพาณิชย์หน้าถนนมุขมนตรีครับทุกท่านหรือว่าตรงบริเวณนี้ก็จะมีห้างมาโครนะครับในอดีตนะครับถ้าใครเคยมาก็คงจะคุ้นชินกับห้างมาโครเนี่ยครับตรงที่เป็นรูป แฉกๆตรงนี้ครับห้างมาโครเก่านะครับทุกท่านตอนนี้ก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับผู้รับเหมาเองก็ยังไม่ได้รื้อถอนนะครับแต่ว่ามีการนำ barrier แล้วก็ตัว อะไรต่างๆนะครับรั้วกั้นมาวางไว้เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านก็เดี๋ยวในอนาคตก็คงจะดำเนินการแล้วครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเสาตอหม้อนะครับหน้าโรงเบียร์ตะวันแดงนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นเสาตอหม้อคู่นะครับแล้วมีคานใส่ไว้ตรงกลางนะครับเหมือนตรงทางลง เขื่อนลำตะคองนั่นแหละครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับตอนนี้ก็คือทำฝั่งหนึ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ตอนนี้กำลังเปิดหน้าดินอยู่ครับในอนาคตก็ น่าจะดำเนินการก่อสร้างขึ้นนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นภาพอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเสาตอหม้อเมื่อกี้นะครับที่ผมถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับก็จะพาทุกท่านมาดูในฝั่ง บริเวณตรงที่อยู่ติดกับ หน้าโรงเบียร์เลยครับก็อันนี้ผมขี่มอไซค์เข้ามานะครับให้ทุกท่านดูนะครับ ตอนนี้ก็สถานะตอนนี้ก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับห้าเสานะครับตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเปิดหน้าดินอยู่ครับเดี๋ยว ในอนาคตก็น่าจะมาดำเนินการงานเสาเข็มแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับนอกจากการ เปิดหน้าดินไว้นะครับตอนนี้ อันนี้ที่ท่านมองเห็นตอนนี้ก็จะเป็นสะพานสีมาธานีนะครับทุกท่าน ผมพาทุกท่านมาอยู่ใต้ สะพานสีมาธานีนะครับมาดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เขาเปิดหน้าดินไว้นะครับตรงนี้แหละครับเดี๋ยวในอนาคตเขาก็ น่าจะสร้างเสาตอหม้อขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำการหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงนะครับสถานะตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับตอนนี้เขาก็ทำการเปิดหน้าดินไว้แล้วครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีการดำเนินการก่อสร้างแล้วครับสำหรับตรงนี้ก็คือบริเวณใต้สะพานสีมาธานีนะครับ แล้วก็ที่ผมแพนกล้องไปก็จะเป็นตรงอาคารพาณิชย์หกสิบคูหาเดิมนะครับตอนนี้ก็ทำการรื้อถอนออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการงานเสาเข็มอยู่ครับตอนนี้ เนี่ยครับพามาดูการก่อสร้างแบบใกล้ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของอาคาร พาณิชย์หกสิบคูหาเดิมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มนะครับจะสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์ ทำงานเสาเข็มนะครับวางอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะทำเสาเข็มไปได้หลายเสาแล้วครับเดี๋ยวในอนาคตก็คงจะ มีการขุดเพื่อที่จะทำ footing ต่อไปนะครับทุกท่าน สำหรับจุดที่ผมกำลังเดินทางเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณหลังสวนภูมิรักษ์นะครับก็ เส้นทางก็จะตามแผนที่เลยครับเนี่ยครับตามเส้นสีแดงเลยครับ ซึ่งผมก็จะทำการขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนเกือบจะถึงบริเวณหน้าสถานีรถไฟนครราชสีมาเลยครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนะครับว่า ตอนนี้นะครับเขาดำเนินการไปถึงไหนบ้างแล้วครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับตอนนี้มีการเปิดพื้นที่ไว้แล้วครับเข้าใจว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับก็น่าจะ มีการมาดำเนินการงานเสาเข็มนะครับหรือว่าเขาเจาะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกท่านแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูก็ยังไม่มีร่องรอยนะครับ มีเฉพาะตัวอุปกรณ์มาวางไว้เฉยๆนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวเข้าใจว่า ในอนาคตก็น่าจะมีการเข้าพื้นที่มาทำงานเสาเข็มบริเวณตรงนี้แหละครับเห็นไหมครับ เท่าที่สังเกตดูตอนนี้ก็ มีการนำอุปกรณ์มาวางไว้นะครับ ตรงบริเวณข้างหน้าที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟนครราชสีมาแล้วครับทุกท่านซึ่งจะอยู่ข้างหน้าห่างจากนี้อีกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีกันนะครับทุกท่านว่าตอนนี้เขามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นเสาต่อหม้อช่วงที่จะเดินทางเข้าที่สถานีความเร็วสูงสระบุรีนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ หล่อเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้ launcher ก็เริ่มนำมาวางตรงนี้แล้วครับในอนาคตก็เตรียมพร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอาคารผู้โดยสารนะครับของสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยทำโครงสร้างคานของชั้นที่สามแล้วครับรู้สึกว่าจะมี บางตัวนะครับขึ้นโครงชั้นที่สี่ไปแล้วนะครับโอ้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่เหมือนกันนะครับตรงจุดพวกนี้ก็ตอนนี้เสาตอหม้อก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังอยู่ในขั้นตอนของการ วางสแปนอย่างเดียวแล้วครับหลังจากนี้นะครับท่านนี้ครับถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับ ตรงที่เป็นนั่งร้านตรงนี้นะครับก็คือเขาจะหล่อสแปนบนเสานะครับทุกท่านเลยจะต้องมีการติดตั้งนั่งร้านไว้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับเสาตอหม้อใหญ่เสาตอหม้อรูปยูคว่ำพวกนี้ก็ หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็กำลังทยอย วางสแปนมาเรื่อยๆแล้วครับทุกท่าน นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้เลยครับทุกท่าน พอถึงจุดนี้ก็สิ้นสุดแนวเขตของสถานีความเร็วสูงสระบุรีแล้วครับแล้วก็เป็นเส้นทางวิ่งปกติแล้วครับหลังจากนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับของความคืบหน้าของการก่อสร้าง สถานีความเร็วสูงสระบุรีนะครับทุกท่าน ซึ่งอันนี้นะครับได้รับการอนุเคราะห์คลิปนะครับจากบริษัท New Herb สองศูนย์สองห้า จำกัดนะครับทุกท่าน ซึ่งพี่ๆเขานะครับทำงานเกี่ยวกับงานเดิน launcher นะครับแล้วก็งาน post tension ด้วยนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะเรียกใช้นะครับบริษัท New Herb ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท New Herb สองศูนย์สองห้า ได้เลยนะครับทุกท่าน ซึ่งพี่ๆเขานะครับพร้อมที่จะให้บริการตลอดเลยนะครับทุกท่าน โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดดิงก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ